นี่ครับ สวัสดีครับพบกับตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับ นาทีนี้ครับใครมีขนุนนะครับ นี่ฮะ ขนุนรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะ มีขนุนเหมือนมีทองอยู่กับไร่อยู่กับสวนครับตอนนี้ครับราคาดีเวอร์ครับมีมากมาย ฮะนี่ฮะ พ่อค้าแม่ค้าวิ่งเข้ามาให้ราคาถึงสวนถึงไร่ มากมายเลยครับช่วงนี้ฮะใครมีขนุนเหมือนมีทอง เนี่ยรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะฮะ เนี่ย นี่คือการไล่แมลงครับ เพื่อไม่ให้ขนุน เสียฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ นี่ฮะ ขนุนนะฮะนี่ฮะ ตอนนี้มีขนุนเหมือนมีทองนะครับมีทอง คนที่ไม่ทิ้งคนที่ดูแลดีฮะ ก็จะได้ราคาจะได้เงินจะได้ทองเป็นลำดับนะครับนี่ฮะ ตอนนี้นะครับวงการขนุน ร้อนแรงมากครับ ทั้งแม่ค้า พ่อค้า ทั้งลงหญิงลงชายครับ ให้ราคาขนุนกันแบบว่าชาวไร่นี่ยิ้มแก้มปริ มีแรงที่จะดูแล ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเนี่ยวันนี้ก็พามาเที่ยวไร่ขนุนนะครับ ว่า ตอนนี้นะครับ แรงทุกสายพันธุ์ครับ แรงทุกสายพันธุ์ เพชรราชาแดง มาเล มาเลก็ยังขายได้ฮะ เนี่ยเนี่ย มาเลก็ขายได้นะครับแดงขายได้ แล้วก็มา อีกสายพันธุ์นึงครับที่กำลังมาแรงนะครับพันธุ์ทองพลอยนะ เขาว่าคนไทยกำลังเริ่มนิยมนะครับ วันนี้พามาเที่ยวสวนขนุนอัปเดตข้อมูลวงการขนุนว่ามันเป็นยังไงครับนี่ครับขนุน ได้ราคาต้องรุ่นนี้นะฮะนี่ฮะ นี่นะครับได้ราคาครับผม นี่ฮะ ก็เป็นการสั่นคลอนครับตอนนี้ราคา ตกเกือบสามสิบเลยนะครับไซส์ สวยๆใหญ่ไซส์เบอร์เล็กต้นๆครับไซส์เบอร์รองก็อยู่ที่ยี่สิบฟาสิบบาทนะครับ แล้วก็ซื้อกันแบบเหมาเหมาพะเนี่ย เหมาเหมาก็สิบบาทถึงสิบห้าบาทแล้วแต่สายพันธุ์ฮะซื้อเหมาเหมาคือซื้อราคารวมๆซื้อลูกรวมๆไม่เลือกไซส์ไม่มีไซส์นะครับแต่ถ้าเกิดคัดคัดก็ คัดก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ก็ เป็นคนที่เป็นชาวสวนตอนนี้ก็ยิ้มแก้มปริ นะครับมีเงินมีทองใช้นั่งกระดิกเท้าอยู่อยู่ในสวนก็ได้ตังค์ครับแค่เราไม่ทิ้งมันนะครับ คาดว่า จะดีไปอีก หลายปีครับผมกลับมาเพราะว่าตอนนี้ขนุนเขาได้โค่นทิ้งกันไปเยอะนะฮะจากคนที่เขาท้อหมดกำลังกำลังทรัพย์กำลังทุนเขาก็ได้ทิ้งไปกันเยอะทำให้ขนุนขาดตลาดนะฮะ แล้วกำลังซื้อของคนไทยและต่างประเทศกลับมาพร้อมกันครับคนไทยก็กินต่างประเทศก็กินก็ทำให้ขนุน ขาดราคานะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูว่า เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้มีทุกรุ่นได้หมดนะฮะตอนนี้ราคาดีมากนะครับ ร่วม เนี่ย นี่คือพันธุ์เพชรราชานะฮะ การดูแลของส่วนเนี่ยฮะ ใช้ต้นทุนมันแพงก็ใช้ขี้วัวได้ครับเนี่ยนี่ ดูลูกครับผมบึบเลยไหมฮะเพชรราชาครับนี่ฮะ นี่ครับก็ ตอนนี้ก็ชาวไร่ก็ยิ้มไปเลยครับผม โอเคครับมาฝากกันว่าช่วงนี้ราคาขนุนร้อนแรงมากใครมีขนุนเหมือนมีทองครับไม่ต้องเอาไปขายไม่ต้องมาทำอะไรชาว แม่ค้าพ่อค้ามาถึงที่ให้ราคากันวันต่อวันเลยครับผม นี่ครับก็อัปเดตวงการขนุนให้ฟังนะครับเดี๋ยวเราจะเจาะลึกอะไรอีกหลายๆคลิปมาให้ชมกันครับผม สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ